โอเคครับ มาถึงบ้านหลานชายแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวก่อน อันนี้เป็นกล้วยอะไรนายกล้วยเอาแบบ เราคุยกันธรรมดา
มันเขียวอินโด
เป็นเขียวอินโด
เขียวอินโด
อินโดนี่เป็นเรื่องของสายพันธุ์ที่มาจากประเทศอินโดใช่ไหม
ของต่างประเทศครับนำเข้ามา มันจะเป็นเนี่ยตัวที่กลายพันธุ์ออกมาจากพวก ต้นสีแดงๆมันนี่เหมือนกันแต่ว่ามันจะออกมาเป็นสีเขียว
สีเขียวอ้าวแสดงว่าพื้นเพของมันเลยดั้งเดิมเลยเนี่ยมันคือเป็นกล้วยแดง
ใช่
อ๋อ กล้วยแดง แต่นี่เป็นตัวกายออกมาก็สวยอีกอย่างนะ
ครับ
น่าว่ามันออกแนวไอ้นี่ไหมออกเหลืองเลมอนไหม
ใช่ใช่บางเห็นในเว็บมันจะลงข้อมูลเป็น
อ่า อืม
โกลเด้น
โกลเด้นโกลเด้น
ครับเรียกว่าโกลเด้น
อ๋อแต่ไอลักษณะแบบนี้คือแสงแรงไปหรือเปล่า หรือว่าปกติมันก็ชอบแสงอยู่แล้ว
ครับมันชอบแสงอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค นายมีกี่ต้นนี่
ก็เนี่ยเป็นอันนี้เป็นต้นแม่นี่คือต้นลูกของมัน
อ่า ต้นแม่นะ ไอ้ยา
ต้นมันจะมาใหญ่มันก็สามารถให้หน่อได้
เอามาอ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นหน่ออย่างนี้ปั๊บเนี่ยนายเลี้ยงประมาณกี่เดือน ถึงจะมีหน่อขยายพันธุ์ได้
ประมาณ3 เดือน4 เดือนก็
เนาะประมาณ3-4 เดือนอ๋อแสดงว่าเป็นไม้ที่ให้หน่อได้เร็วอยู่
ให้หน่อได้แล้ว ให้หน่อได้เลย
อ่ะ ต้นไหนอยากนำเสนออีกเอาต้นนี้เลยนี่โอ้โห ต้นนี้ ต้นขวัญ
แดงอินโด
ต้นขวัญใจนะครับช่วงนี้ต้น ล่าสุดนะที่น่าดูในไลฟ์สดของเคนีรู้สึกจะประมูลไปอยู่ที่160,000แต่มานานแล้วนานแล้วประมาณ2-3 อาทิตย์แล้ว แล้ว
พอดีเพิ่งตัดแต่งใบออก
อ๋อ
เลี่ยงเพื่อเลี่ยงใบให้มัน โดดเด่นสวยงามขึ้น
อือหือ โดนแดดได้100%
100% ยิ่งโดนแดด 100%จะยิ่งสวยสีจะ
โอเค ยิ่งแดด อืมอืม
เด่นชัดขึ้น
แล้วลายอย่างเงี้ยเขาเรียกลายอะไรครับลายด่างกระจายหรือ
อืมแล้วแต่เขาจะเรียก
แล้วเออ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็
ไอไอพวกที่เรียกว่าลายด่างวากิววากิวนี่มันคือยังไงได้ ด่างกระจายใช่ไหม
ครับมันก็จะมีหลายลวดลายก็จะมีพวกฝนทิพย์พวก
อืม
ลายพายุแล้วแต่ ลายนิยมที่เขาจะเรียกกัน
อืมอืมอืม
แต่ละลาย
โอเคแล้วไอ้ตัวนี้มันให้หน่อมาบ้างยังนี่
ยังเลยครับอันนี้คือหน่อเลี้ยงลูก
อ่ายังนะ อ่าคือหนองั้นเดี๋ยวเราไปดูต้นแม่ดีกว่า
นี่ต้นนี้เป็น้ต้นแม่
เอ ยโอ้โห ซีดเลยครับโดยความที่เคยเห็นแต่ในเฟซนะครับอ๋อวันนี้มาเจอของจริง ของจริงของจริง โอ้โหนี่คือวิธีการเลี้ยงดูนะครับ ปกติแดดของนายนี่มันเข้าตรงนี้ใช่ไหม เนาะ
มันในทิศทางของช่วงฤดูนี่มันจะ
แดดครึ่งหนึ่ง
เป็นลบใต้ชายคา มันจะแสงแดดจะไม่เต็มที่
แล้วนายไม่เอาลงดินหรือว่ายัง
จะเลี้ยงแบบในเข่งมันจะดูแลได้ง่าย
อ๋อเหตุผลหนึ่งก็เรื่องการควบคุมน้ำดิน
ควบคุมน้ำแล้วก็ศัตรู
อ๋อ
ของเขา
โอเคโอเค
ครับการบำรุงดูแลเหมือนเราดูแลเหมือนไม้กระถางทั่วไป
อ๋อไอแสดงว่าไอความเข้าใจที่ว่าไม่ ลงดินแล้วจะโตเร็วบางทีก็ใช้ไม่ได้ผลใช่ไหม
ก็
หรือมีส่วน
มีส่วนเหมือนกันครับมีส่วน
มีส่วนมีส่วน แต่แค่เรามองเรื่องของการดูแลเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
อย่างไม้ลงดินก็เขาก็จะหากินได้แบบพื้นที่ทั่วไป อาหารก็อาจจะได้รับเต็มที่หน่อย
แดงอินโดนะครับแดงอินโด อันนี้เป็นลูกของต้นแม่อีกทีโอ้โห
ใช่ครับ แม่เดียวกัน
ได้ข่าวว่าติดจองแล้วใช่ไหมครับ
เออต้นที่ติดจองคือต้นนี้ครับ
ติดจอง <laughs> โอเคโอเค
อันต้นเล็กกว่ารุ่น
โอ้โนโน สังเกตหลอดครับหลอดเข้ามาเขาจะม้วนสวยเลยแล้วก็ด้วยความที่ว่ามีลายเขียว ตัดมามันเลยดูสวยงาม นะครับ แดงอินโดแดงอินโด อันนี้ส่วนที่ ติดจอง
ครับ
ลูกค้าโอนตังยังครับ
โอนมามัดจำอยู่ 30K ครับ
โอเค 30K ครับโอ้
ราคาเต็มอยู่ 80K
80K ครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองเลี้ยงกล้วยนะครับราคาก็กล้วยๆ <laughs> สนใจก็ทักทาย เฟซของน้องได้ เฟซของนายชินชื่อ
ชินเคนโดครับ
ชินเคนโดนะครับเขาเป็นแอด
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
น่ะ
อืมอืมอืม
บางทีว่าสายรุ่นบางทีเขาไปเจอ
อืม
ไอ้ด่างเทียมมาสมมติว่ามันเป็นลายด่างสเก็ตนิดนึงเขาก็จะคิดว่ามันจะพอเป็นสายรุ่นได้เขาก็จะเอามาคิดว่า
อืม อืม อืม
เป็นตู้เป็นตาว่าเป็นสายรุ่นเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเรื่องเสนอเรื่องเป็นการสายรุ่น
เนาะเนาะเอาไว้เป็นการพูดคุยส่วนตัวหรือว่าเป็นความเห็นดีกว่าว่า
อืม
เอาจริงๆ ถ้าคำแนะนำของนายในเรื่องการซื้อไม้ด่างเนี่ยแนะนำให้ซื้อแบบไหนอะ
ที่มันด่างชัดเจนแล้วก็เห็นได้ชัดเลยดีกว่าครับเน้นเป็นด่างแท้เลยดีกว่า
อ่า เนาะ เนาะ ด่างแท้ไปเลย
ครับ
คือคุณอาจจะจ่ายเงินเยอะหน่อยแต่ว่ามันแลกมาด้วยความชัวร์
ใช่
อ่าอ่า
เราซื้อด้วยความที่ด่างชัวร์แท้แล้วก็สบายใจจะดีกว่าครับ
อ่า สบายใจสบายใจแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณอยู่ในกลุ่มต้นไม้หรือว่ามีประสบการณ์สักระยะ ชอบเสี่ยง
ก็เสี่ยงได้
ก็
แต่ว่าก็คือเราต้องปลูกด้วยแบบว่าใจที่เราชอบใจรัก
ก็ เออ ใจรักด้วยอ๋อ
คือเราอาจจะมีรุ่นว่า
อืม อืมอืม
หน่อเขาอาจจะออกมาด่างในวันใดวันหนึ่ง
วันใดวันหนึ่งอ๋อ
แต่ที่แน่ๆคือต้นเขาโตเราจะได้กินผล
อืม
กินลูกของเขา
อืม อ๋อหมายความว่าถ้าความด่างลด แต่สิ่งที่ประสบผลแน่ๆคือการออกผลมากิน
ได้กินครับใช่ใช่นั่นแหละคือเรื่องของสายรุ่น
<laughs> โอเค โอ้ เป็น mindset ที่ดีเป็น mindset ที่ดีครับ
ถ้าเราไม่ไปคิดเยอะอะไรตรงเนี้ยเราก็คือ
อืม
เรื่องของการได้กินผลนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้ามันออกมารุดด่างมีหน่อรุดด่างในอนาคตนั่นก็คือแบบเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่า
อืม อืมอืม เป็นผลตอบแทนเหมือนเล่นหุ้นเนาะ
ครับ
เหมือนเล่นหุ้นเนาะจังหวะหุ้นมันขึ้นพอดีอ่ะก็ถือว่าเราก็ได้ผลกำไรแต่ที่ได้กำไรแน่ๆคือความสุข
ใช่
ความสุขตอนเช้าตื่นมา
ใช่ เราอยู่กับสิ่งที่เรารักเราดูแลได้มันคือความสุขที่แน่นอน
อ่า จริงครับ
ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงดูด้วยความสุขของเราแล้วกัน
อืมอืมเนาะก็อยากฝากเพื่อนๆนะครับ น้องๆคนไหน ที่อาจจะไม่เคยมีความชอบต้นไม้เลยวันใดวันหนึ่งอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมคนพวกนี้ยอมจ่ายกับต้นไม้ธรรมดาธรรมดาในราคาที่แพง ปั่นหรือเปล่ากระแสหรือเปล่าเอออันนี้เป็นคำถามอ่ะแอดมินโออยากจะให้แนวคิดยังไงกับเรื่องปั่นไม่ปั่นอ่ะ
อืม
อันนี้เราคุยกันเล่น
ที่จริงเรื่องปั่นไม่ปั่น อืมมันเป็นได้หลายมุมมองนะ
ๆอ๋ออ๋อมันหลายมุมมอง
อย่างคนที่เขายังไม่ได้ศึกษายังไม่ได้รู้จักว่าเอ๊ะความชอบในไม้ด่างคืออะไร
อ่า อ่า
หนึ่งคือเราต้องได้เลี่ยงดูก่อนว่า ด่างเป็นยังไงด่างแท้เป็นยังไง
อ่า อืมอืม
ทำไมเขาถึงนิยม
ครับ
ซื้อมาแล้วจะขายยังไง
ครับ
จะดูแลยังไง แบบนี้มากกว่าแล้วก็ เรื่องปั่นของไม่ปั่นขอให้เราได้ศึกษาก่อนแล้วกัน
อืม อืมอืมอืม
ครับ พอเรารู้ว่ามันด่างจริงด่างแท้หลังจากเราศึกษาแล้วเราก็จะรู้ว่าเกิดการปั่นไหม
อืม อืม อืมอืม
ปั่นราคาไหมซื้อกันจริงไหมซื้อขายกันจริงไหมเดี๋ยวเราจะรู้ด้วยตัวเราเอง
โอเค อืมอืมจริงอันนี้เห็นด้วยครับเห็นด้วยส่วนหนึ่งขอให้เรามีใจรักก่อน
ครับ
มีใจรักมีความชอบ
ครับเปิดที่ใจของเราก่อนอ่า
อ่า เปิดที่ใจก่อนเนาะยิ่งช่วงภาวะเศรษฐกิจไม่ดีออกไปไหนไม่ได้คุณ มีเวลาเยอะแยะส่วนหนึ่งให้ลองกลับมาดูที่บ้านก่อน
มีหลายมุมมองครับบางคนก็จะมองว่าเศรษฐกิจแบบนี้
อืม อืม
ใครจะมาซื้อราคาแพงเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็มีหลายมุมมองครับ
เออ เออเออ เนาะแต่ก็ที่แน่ๆครับความสุขกับการปลูกต้นไม้ มันช่วยทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี พอสุขภาพจิตดีแล้วมันคิดแต่เรื่องดีๆไงครับมันคิดแต่เรื่องดีๆ มันก็จะทำให้เรามีช่องทางอย่างอื่น
ความสุขของเราเราจะ
เออ
ยอมซื้อมันที่ราคาเท่าไหร่ลอง
อืม
คิดกันดูครับ
อืมอืมอันนี้เห็นด้วยอย่างมากเลย แต่เขาเสริมเรื่อง เรื่องปั่นราคานะครับเอาจริงๆอ่ะ โลกใบนี้ครับมันมีสองมุมสองด้านเสมอ ไอ้เรื่องปั่นถามว่ามีไหมมันก็มีครับแต่ไอ้สัดส่วนที่เขาไม่มีมันก็ใช่ แค่ว่าเราจะไปเจอโจทย์ไหน
ใช่
เราจะไปอยู่ในเหตุการณ์ไหนแต่ที่แน่ๆคนที่เขายอมจ่ายจริงๆเนี่ยผมมองว่าเขาเลือกในการซื้อความสวยงาม ซื้อเวลา ซื้อความยาก อ่า
ซื้อสิ่งที่รักและก็ความสุขให้ตัวเอง
อ่าจริงครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยเขาเรียกว่าความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
อันนี้อยากฝากไว้นะครับสำหรับน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามา วันนี้ ถ้าคุณอยากได้ไม้ด่างแอดแนะนำนะครับคุณซื้ออะไรที่มันด่างชัดเจนไปเลยบางครั้งราคาอาจจะสูงจริงแต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้มันคือความชัวร์
ถ้าลอง
ส่วนนี้เป็นเบื้องหลังนะครับที่ ผมมักจะแซวหลานเสมอว่าเป็นหมอกล้วยก็คือเรื่องของ การขยายพันธุ์ด้วยเนาะขยายพันธุ์ด้วยการผ่าตา
ผ่าตาครับ
ผ่าตา
ผ่าหนอผ่าเงาหรือการผ่าตาเป็นอีกวิธีหนึ่งของการขยายพันธุ์กล้วยด่างครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวในอนาคตหลานอาจจะทำเป็นคลิปสอนนะครับ
นี่ ขึ้นมาเนี่ยผ่าลงไปไม่กี่วันประมาณ
อืม
ผ่าเมื่อวันที่8เดือน 6อ่ะ เดือน
เดือนหก น่าเห็นที่นายลง
ลงกลุ่ม
ที่ลงในกลุ่มแล้วก็ จากที่เป็นเงาเงาใหญ่ๆเลย
ครับ
นายก็เฉือนออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วมีเคสไหนไหมที่ว่าเป็นเคสผ่าตัดเคสที่เอามาปฐมพยาบาลที่อยู่ตอนเนี้ย
อืม
มีไหม
ตอนนี้
ยังไม่มีเนาะยังไม่มีโอเคแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คืออย่างที่ผมเคยเกริ่นนะครับหลานก็จะมีกลุ่มเพจสำหรับคนที่รู้จักกัน
ยัง
มีปัญหาซื้อหน่อมาซื้อเง่ามาแล้วเน่า เขาก็จะมีการดูแลหรือว่าส่งมาให้หมอกล้วยนะครับ ทำการผ่าตัด
ด่างสวยนะแต่นี่มันรุดด่างเล็กออกมากลายเป็นเขียวนี่ก็คือน้ำบาคอมเหมือนกัน
โอเค อ๋อ
แต่ดีหน่อยที่ตอนนี้ใบ
เฮ้ยมันมา
มันคือ
เออเออ
มันยังกลับมา
เออเออ อ่ะอย่างนี้เขาเรียกด่างแท้ไหม
ด่างแท้ครับ
ด่างแท้เนาะแต่แค่มันจะเวียนใบ
ครับ เวียนใบออกมา
มา หูแต่ลำต้นสมบูรณ์อ่ะ
คือเขียว
โห
เยอะเลย แต่ว่าเขาจ่ายหน่อออกมาเป็นหน่อด่างพอดีผมได้คุดออกไปชำแล้ว
เอ้ย โอเค
คือต้นแค่นี้คือเขาก็สามารถให้หน่อได้
อืม โอ้นี่ เขาเรียกว่า คลั่งนะเขาไม่เรียกว่าบ้านะ ถ้าบ้าคือบ้าจะไม่มีสตินะครับถ้ามีสติเขาเรียกว่าคลั่งแบบ crazy
ใบไหนงามๆคือ
ในเรื่องทางที่ดีนะโอ้
อันนี้คือ น้ำบามาริอ่องด่างขาวโอโม่
ดังเขาโอโม
ครับแต่ว่าใบมันจะไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันขาวเยอะจะ
อ่าอ่า
สู้แดดไม่ได้
อ่า เนี่ยสังเกตหลอดใหม่ครับโอ้โหขาวมาเลย
ขาวออกมาเลยมันครับ
แต่ก็ยังดีนะก็ยังมีเขียวด้วยนั่นนะ
ครับครับ เขาจะ
ในหลอด
ทนแดดไม่ค่อยได้
อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่การที่เขา ไหม้ผมก็ ปาดไอ้ส่วนที่ไหม้ออกแล้วก็ให้เหลือแต่ส่วนที่สังเคราะห์
อืม สังเคราะห์แสง
แสงได้ครับ
อ่าเดี๋ยวน่าถามเป็นความรู้หน่อยอย่างกล้วยเนี่ย
อาจจะดูไม่สวย
กรณีที่ ใบล่างสุดเนี่ย เราควรจะปล่อยให้มันไหม้เองหรือว่าเราตัดช่วยเขา
ส่วนใหญ่การดูแลของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมคือผมจะตัดช่วย
อืม อ๋อ ตัดช่วย
ครับผมจะตัดช่วย
เหมือนไม่อยากให้มันเป็นภาระต้น
ใช่ครับ
โอเคอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคของแต่ละคนเทคนิคของแต่ละคนเพราะว่าสังเกตนะครับเวลาเราเลี้ยงไม้เนี่ยไอ้ใบที่เกิดก่อนเนี่ยมันบางทีมันเฉา มันเหี่ยว คือไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไร
ใช่
เนาะมันไม่ได้ช่วยต้นในการสังเคราะห์แสงก็โดยส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัวไม่ได้อิงทฤษฎีอะไรก็แนะนำให้ตัดทิ้งช่วยแบ่งเบาภาระต้น เหมือนกับนี่อันนี้ต้นอะไรครับนี่นายยังเก็บใบเก่าทิ้งไปเลยนี่นี่
อันไหนครับ อันนี้เป็นกล้วยเบาหรือกล้วยส้ม
กินอ๋อกล้วยฉาบที่บอกว่าใครอยากได้ต้องมารับที่สวนเห็นหลานโพสต์อยู่ครับ
กล้วยฉาบ บางเขตพื้นที่เขาจะเรียกเป็นกล้วยไข่พัดตะบอง
กล้วยไข่พัตตะบอง อ๋อ โอเคเห็นไหมครับเลี้ยงกล้วยนอกจากสวยงามแล้วคุณยังกินได้อีกนะ
นี่เป็นกล้วยไอศกรีม
ไอศครีมครับไอศครีม
ลาย ด่าง
ลายด่างน่ากิน
แต่ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
อืม อืมอืมอืม
ฟอร์มเขายังไม่ค่อยมา หรืออาจจะ ลายแค่นี้ก็ไม่รู้
อืมอืม
อันนี้ก็
แต่ลายขึ้นก้านนะ
แดดไม่ครับ
ลายขึ้นก้านนะ
ไม่กล้า
อืม เนี่ยสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับไม้ด่างเนี่ยถ้าลายจัดๆเนี่ยก้าน หรือเส้นเนี่ยมันก็จะลงที่ลำต้นหรือว่าก้านสวยงาม
ลาย
สวยสวย ถือว่าสวนนี้ครับ หลากหลายหลากหลายสายพันธุ์ แล้ว ทั้งแถบนี้ส่วนใหญ่เป็นกล้วยกินเนาะกล้วยกิน
ครับโอเค
อันนี้พันธุ์อะไรไหน
อันเนี้ย
เป็นกล้วยหอมไหมกล้วยหอมหรือกล้วยไข่
อันนี้ก็กล้วยเบาเหมือนกัน
กล้วยเบาเหมือนกันอ๋อ
กล้วย
กล้วยเบาส้ม หรืออะไรพัตตะบองนะ
กล้วยไข่พัตตะบอง
กล้วยไข่พัตตะบอง อ่ะโอเคครับวันนี้พามาเยี่ยมชม สวนชินเคนโดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ตามในเพจกล้วยก็ น่าจะคุ้นชินกันดีครับเพราะว่าน้องเป็นแอดมินด้วยแล้วก็ คอยแนะนำแล้วก็ให้ความรู้หรือแม้กระทั่งวิธีการเลี้ยงดูนะครับ เลี้ยงดู ต้นไม้โดยเฉพาะกล้วยนะครับรวมถึงวิธีการ ปฏิบัติตัวในกลุ่มด้วย การเลือกดูคน การเลือกซื้อหรือแม้วิธีการจ่ายชำระ นะครับควรมีการตรวจสอบ ควรมีการคอลหรือว่าเช็คเครดิตเนี่ยครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่สร้างมาเพื่อประโยชน์นะครับประโยชน์โดยแท้จริง ยิ่งโดยเฉพาะ นักเล่นมือใหม่ ที่ชอบในเรื่องของการเลี้ยงสะสมแต่ว่ายังขาดประสบการณ์ ยังไงฝากติดตาม Facebook ของน้องนะครับรวมถึง เพจจเร รีแลคในเรื่องของต้นไม้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ